สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสาวเจินเมืองสกล สาวเจินเมืองสกลมื้อนี้นะ กินข้าวเช้ากับตำมะแตง ไข่ต้มสองหน่วย ไข่ต้มสองหน่วยนะมีวิตามิน เพิ่นบอกนะ ให้กินคู่มื้อ มื้อละหน่วยสองหน่วยก็ยังดี ถ้ากินบ่ได้ก็ มันมีแต่วิตามินหลาย บรรยากาศกะทุ่งนาคือเก่า ข้าวเหนียวกะฮ้อนๆ ช่วงเช้าๆ มาเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ กินกับผักสลัด ตำเอง บ่ได้ซื้อมาได้ แซ่บ ผักสลัดกะปลูกเอง ข้าว สายแล้วยังไม่ได้กินข้าว แซ่บหลายจ้า ทุ่งนาตอนเช้าๆ กะลมแฮงๆ ใส่เสื้อกันหนาว มันหนาว คืนก่อนฝนตก เดี๋ยวเบิ่งรถเบิ่งลาไปนำ รถลาแล่นตามถนน ม้วนๆ คนสกลนครค่ะ อาจสิคุ้นหูคุ้นตาบ่คะ คนดังในติ๊กต๊อกค่ะ ในติ๊กต๊อกกะดัง มาหาเล่นยูทูบ เล่นบ่ค่อยเป็นดอกยูทูบ ฝึกเล่น ไก่ขัน ไก่มาขันยามนี้ สายแล้วก็มาขัน หลงเวลาบ่ไก่นี่ค่ะ กินมะเขือเทศ ผิวสิได้ดี ไข่แดง วิตามิน ผักสลัดปลูกเองปลอดสารพิษ ตอนยังน้อยนะเคยต้มไปโรงเรียนไข่ไก่ แซ่บ อีแม่ต้มให้ มื้อละหน่วย ไปกินกับตำมะฮุ่งตอนยังน้อย ตำมะฮุ่งก็ซื้อ โคกละบาท สมัยแต่ก่อน ไข่ต้มก็หน่วยนึงไข่ต้มไข่ไก่หน่วยนึง ก๋วยเตี๋ยวก็ถ้วยละ2 บาท ให้เงิน50 ตังค์แน่ ไปซื้อขนมฮอนขนมบม แล้วก็ให้สลึงหนึ่งอีแม่ให้ ทำอีแม่บอกค่อยมีเงิน ทำคนจนเนาะ อยู่ตามภาษาคนจนสมัยก่อน ก็บ่มีเงิน โทรศัพท์โทรศัพท์ก็บ่มีใช้ คือสมัยนี้ ฟังวิทยุเอาสมัยก่อน เบิ่งหนังเบิ่งหยังบ่ค่อยมี เบิ่งแต่ละคร วิทยุ คณะเกศทิพย์ว่ะ แซ่บหลายจ้ามากินกันเด้อ เพราะมะแตงกับผิวดีอยู่แล้ว มะเขือเทศเข้าไปแฮ่งผิวดี ไข่เป็ดกะบำรุง แค่นี้ก่อนนะคะเด้อ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ดูอยู่นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะกับช่องสาวเจินเมืองสกล คลิปหน้าสิมาเฮ็ดอีหยังกะติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ